โอเคก็มาต่อกับ EP ที่3มันเองฮะ ตอนนี้นะผมสัญญาไว้แล้วที่จะเปิดที่นะ <laughs> ลิ้นพันที่จะมาเปิดกล่องสีม่วง แล้วตอนนี้ก็ได้กล่องเกมมาแล้วไม่ใช่แล้ว กล่องสีม่วง จะได้เปิดแล้วนะตอนนี้ มา ไอสองอันนี้ไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าผม เออเสียงอะไรวะดังวะ เอ้ย เสียงอะไรมันดังๆช่างมันเถอะ เสียงฟ้าผ่ามั้ง โอเค เราจะมาเปิดกล่องสีม่วงกล่องแรกเลยนะฮะ เพราะว่า ได้อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห สุดยอด เอ้ย ได้ของอันนี้มาเด็กแล้วเอ้ย แต่นะ เอ้ย แต่นี้ผมเคยใช้นะ มันสุดยอด เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องนี้ไอ้อันนี้มันสุดยอดจริง สุดยอดกว่าไอ้นั่นอีก มันเท่ไง <laughs> คุณจะได้ยินเสียงแห่อะไรสักอย่างหนึ่ง ในการที่เราจะพุ่งไปเราต้องใช้นี่แทนนะฮะวอนโอเค จะมาลองใช้เจ้านี่ดูเย้ย เอ้ย ไม่นะ โอ้ยอุตส่าห์ได้ของดี ตายทั้งนั้น ตายใช่ไหมใช่ เราจะไม่เปิดกล่องเหลืองแล้ว เออ เปิดก็ได้ ระหว่างรอนะ โอเค ผมคาดว่ากล่องม่วงน่าจะมี2 EP แน่นอนนะฮะ คาดได้เลย ผมคาดได้เลยว่าจะต้องมี2 EP อันนี้อะไรธนู watch โอ้ธนู กระจอก เฮ้ย โอ้ย มี2อัน จอ โอ้ย อยู่กะวะเต็บ ตายเลย <laughs> ไม่ใช่แล้ว จะเป็นฮันโซ ตายเลย ไอ้นั่นมันโหดร้ายมาก โอเค เปิดกล่องม่วงกัน เปิดกล่องม่วงมหาปลัย โอเค เปิดรัวๆ โอ้นี่อะไรเนี่ย กีตาร์ เอเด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 ไม่ใช่ละ มา ได้ของอันนี้มาอีกแล้วนะ เทพๆ มาสิเพื่อน มา ไม่กลัวมึงแล้ว เย้ย ตาย โอเค เรากำดาบไอ้นี่ได้แล้วนะ หน้ายิ้ม หน้ายิ้ม เรามาใช้เจ้านี่กันจ้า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  โดนไหม ไม่โดนสักดอกหนึ่งเลยฮะ สักดอกหนึ่งก็โดน เอ้ย โดนนิดนึง โดนนิดนึง มันพิมพ์ว่าจุดจุดจุดทำไม อะไร ทำไม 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 อะไร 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 ยังไง ยังไง ทำไมฮะ ทำไม ทำไมฮะ ทำไม ตายเลย โอ้ my god มันมีคนนั้นมีอีกอะ แก แกจะต้องตาย เย้ ไม่โดน อ้อ ตาย ปืนนี้มันโหดมากเกินไปแล้ว เย่ รอฉันได้ก่อนเถอะ เย่ จุบจุบจุบ ว้าว ปืนอะไรเนี่ย บีบีกันเหรอ โอ้ โอ้เฟี้ยวงอนะ แต่ไม่เฟี้ยวเท่าไหร่สำหรับผม นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ ทาเซเลอร์มูนเหรอ <gasps> ผมไม่คิดเลยว่าชีวิตผมจะได้จับไอ้นี่มันบ้ามากมันคล้ายๆกับไอ้นั่นหรือเปล่านะไม่แน่ใจ แต่ว่ามันอยู่ในมือผมแล้วมันช่างไม่เข้ากับเลยไม่เข้ากันเลยนะ What the ทำไมต้องได้นี่มาด้วย มันเป็นที่นูบที่สุดในโลกไม่ใช่ดิก็เข้ากับไอ้ก็เหมือนไอ้กระทานั่นแหละตาย เกิด ตายเลยครับ นี่ โอเค เรารอนี่กัน หนึ่ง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 ได้เลยครับโอเคกล่องม่วงมาหาอะไรเก้ย อะไรเนี่ย โอ้นั่นน้ำยานี่มาแล้ว โอ้โห ดาบอะไรเนี่ย What the ดาบน่าจะเป็นดาบที่คนน่าจะรุนแรงอยู่นะ ดื่ม อ๋ออร่อยจัง วับชา นี่มันก็น้ำยาธรรมดา ว้า ไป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  มันยังยิงอยู่เลยฮะต้องมีกำลับมันให้ได้ มันบ้าไปแล้วตอนนี้ระวังด้วยมันจะยิงเรา โอ๊ยเจ้ยตาย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ฝีมือเรานะเนี่ย <laughs> อาจจะไม่ใช่ฝีมือเรา มาสิเพื่อนนายยิงเราได้เหรอฉันไม่เห็นเจ็บตรงไหนเลยเมื่อกี้ที่มันโดนเรานะ แกไม่รู้หรอกมันมาชูสามอันได้โอ้โห มันเทพเจ้าธนูฮันโซ อ่ะเจ็บ ไม่เจ็บหรอก เลือดยังเหลือตั้งเยอะ ตายแน่แกตายแน่เจ้าแกต้องตายสิทำไมแกไม่ตายล่ะเพราะฉันเทพไงแฮ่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  จะวิ่งไล่แกตลอดไปอย่างนี้แหละ เฮ้ลองดูสิฉันดื่มยานี้ ดื่มยากันยุงเอ้ยแต่ตายต้องตายดิแกต้องไม่ตายแล้วก็ กะโดนดาบที่ฆ่าตายเลย ตาย กล่องม่วงไม่ได้แล้ว ชาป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 าดูที่ได้เลย ดาวจ่ายเป็นนินจา ลาอะไรเนี่ย โว้ วเพื่อนนายคิดผิดแล้วที่มาสู้กับฉัน นายรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วสินะ ว่าแกจะต้องโดนไล่ เฮ้ยนั่นอะไรเนี่ยมันมาแล้วมันมีปืนอย่างนั้นแล้ว เราตายแน่เลย แกไม่ตายหรอก พวกแกแค่สลายตัว อะไรวะ นั่นมีลามะมันมีลามะอยู่ลามะครับผมคือลามะ ลามะกันเหรอฉันไม่กลัวแกหรอกนะแกขี่ลามะนึกว่าฉันจะกลัวแกแล้วไงแต่ลามะโง่เอ้ยลามะโง่กันเหรอฉันเป็นลามะโง่อุ้ย What มันเป็นเทพเจ้าทะเล โอ้ ลามะแตกเลยเมื่อกี้เห็นไหม วุชาวุชา โอเค อะไรเนี่ย หุ่นยนต์ ไม่ใช่หุ่นยนต์ดิ มันเป็นองครักษ์โอ้โห นี่มัน เป็นฮันโซแย้ว ฮันโซ โอ้ชาร์จพลังธนู เงี้ย ปิ้ว ไม่โดน โอเค reload ก่อน reload ธนู โอ้เฟืองเอาว่ะ อุ้ย เต็ม reload ธนู โอ้ ยิงมันจิ้วไม่โดน what the fuck อ๋อตายเลยโอ้โหโดนยิงตาย โอ้โห ใกล้ๆอย่างงี้ไม่โดน มันไม่ยิงอ่ะ มัน reload กระสุนอยู่ อ๋อ ยังต้องล่องลอยอีก โอเค เหมือนกล่องสีม่วงจะต้องมี2 EP นะ แน่นอน มี2 EP แน่นอน อะไรเนี่ย ดาบฮาวาเอียน อ๋อ ดาบแดงเอียน ไม่ใช่แล้ว นะ ไอ้เหลืออีก0 วินาที เป็นไงวะแม่ ปาสุก้าเสื้อเงาะวะ หมีกระจอกง่อยโอ้โหหมีในละครสัตว์ตัวหน้ามันดิแง่ผมคือหมีครับ แกคือหมี แกทำอะไรไม่ได้หรอกแกคือหมีไงเฮ้เฮ้เฮ้เราจะลองใช้บาซูก้ายิงคนนะ มันยิงจากระยะไกลได้เปล่าวะ ฮะ ยิงบาซูก้า what the ยิงบาซูก้ามาเป็นปลาวานโอ้ยปลาวานคืออะไรวะปลาวานไม่ใช่เหรอเฮ้ยมันยิงเราแล้วมันยิงเราแล้วนี่ใช้บาซูก้ายิงเลยใช้บาซูก้ายิงเลยยิงเองเออตายเลยโอ้ อ๋อดูปลาวานฟันเหยินโอ้เง ดูหน้ามันสิ โอเคใช้ดาบอะไรดีใช้ดาบฮาวายดาบนี้ดี ดาบฮาวายดีกว่าดูมันแปลกๆดี มันยองลิงลองยิงปลาวานเข้าไปยองลิงเอ้ยปลาวานใจเย็นๆใจเย็นมันเหมือนจะยิงเข้าไปในนั้นไม่ได้นี่มันอะไรเนี่ยทูบสาบานเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยูทูบสาบานตบทูบสาบานกับใครครับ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 ตายเลยครับโอ้ยตายเลยครับ ไม่มีร่างกายเลยร่างกายแตกสลายหายไปผงๆอุ้ย นี่ต้องแก้แค้น การแก้แค้นก็เหมือนท้ายสครีม ไม่ใช่แล้ว โอ้ได้บาซูก้าอีกแล้วโอ้บาซูก้ามัน meteor แหม ดาวตกเต็มเลย ตกเป็นสีฟ้าด้วยนะ แปลกจังเลย มันใกล้จะกบคลิปแล้ว ขอฆ่าใครสักคนหน่อยดิ นี่มันอะไรเนี่ย ปัง ฆ่าหน่อย เอื้อ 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 ตาย โอเค งั้นก็ขอเลิกลาเพียงนี้นะครับ ก็เกิดใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นี่ก็บาย กล่องม่วงจะมี EP 2 อีกนะ จำไว้นะ EP 2 <laughs> จะมี EP 2 อีก แล้วก็บาย